เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะตกแต่งภาพนิ่งก่อนนำไปโพสต์ หรือว่าก่อนส่งให้เพื่อนๆของเรานะคะ มาดูวิธีทำในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป CapCut ค่ะ จากนั้นมาแตะตรงเครื่องมือแก้ไขรูปภาพที่อยู่ทางด้านมุมบนซ้ายมือแตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นมาเลือกรูปภาพที่เราได้เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็นภาพนี้แล้วกันนะคะ จากนั้นแตะตรงคำว่าเพิ่มค่ะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆนะคะ มองดูเมนูคำสั่งด้านล่างค่ะ เมนูแรกค่ะเป็นขนาดของรูปภาพนะคะ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะเปลี่ยนหรือว่าอยากจะปรับขนาดรูปภาพของเราให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ และเลือกขนาดได้ตามใจชอบนะคะ เลือกได้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาติ๊กถูก จากนั้นตรงคำว่าข้อความค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ แตะตรงคำว่าข้อความที่มีรูปตัวที และพิมพ์ข้อความที่เราได้เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นข้อความนี้แล้วกันนะคะ หลังจากที่เราค่ะพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ยังสามารถเลือกเทมเพลตให้กับข้อความของเราได้นะคะ โดยการแตะตรงนี้ออกไปค่ะ จากนั้นมาเลือกเทมเพลตได้ตามใจชอบนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ หลังจากที่เราค่ะเลือกเทมเพลตได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะเพิ่มสไตล์ให้กับข้อความของเรานะคะ แตะตรงคำว่าสไตล์ได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกปรับได้ตามใจชอบนะคะ จะเติมสีเข้าไปในข้อความของเราก็ได้นะคะ โดยการที่เลือกสีตรงนี้ได้เลยค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลย จากนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มเส้นขอบนะคะ ให้กับข้อความของเรา แตะตรงคำว่าเส้นขอบค่ะ และเลือกสีเส้นขอบได้ตามใจชอบนะคะ ลองแตะเลือกดูได้เลยค่ะ สีเส้นขอบจะประมาณนี้นะคะ จะปรับให้ความกว้างของสีเส้นขอบเล็กลงก็ปรับได้นะคะ โดยการลากเส้นตรงนี้ค่ะ เลื่อนไปเลื่อนมาปรับได้ตามใจชอบนะคะ อยากได้สีไหนเปลี่ยนได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบอยากได้สีเดิมนะคะ มาแตะตรงนี้ค่ะ แล้วเขาจะกลับมาเป็นสีเดิมให้เรานะคะ ถัดมาค่ะเป็นคำว่าพื้นหลังนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มพื้นหลังให้กับข้อความนะคะ แตะตรงนี้ได้เลยค่ะ และเลือกสีพื้นหลังได้ตามใจชอบนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบนะคะ ให้แตะตรงนี้ค่ะ แล้วเขาจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ถัดมาเป็นคำว่าเงานะคะ กรณีที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มเงาให้กับข้อความนะคะ แตะตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลือกปรับทางด้านล่างได้เลยนะคะ นี่เป็นค่าความทึบแสงนะคะ เลือกปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ หลังจากที่ปรับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้มาติ๊กถูกค่ะ จากนั้นจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้เลยค่ะ จะปรับให้ข้อความขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ใช้นิ้วของเรานะคะ ย่อเข้า หรือว่าขยายออกได้เลยนะคะ ตามความพอใจเลย ถัดมาค่ะ ตรงคำว่าสติกเกอร์นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มสติกเกอร์ให้กับรูปภาพของเราแตะเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ และเลือกสติกเกอร์ได้ตามใจชอบนะคะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาติ๊กถูกค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงคำว่าเพิ่มรูปภาพ กรณีที่เพื่อนๆนะคะ อยากจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปอีกนะคะ แตะตรงนี้ได้เลยค่ะ และแตะเลือกรูปภาพที่เราได้เตรียมไว้นะคะ โดยการที่มาแตะตรงนี้ค่ะ และเลือกรูปภาพที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกันค่ะ จากนั้นแตะตรงคำว่าเพิ่มนะคะ และเลื่อนนะคะ จัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้นะคะ จากนั้นเราก็ยังสามารถปรับสีสันของถ้วยกาแฟของเราได้นะคะ โดยการที่มาแตะตรงคำว่าปรับค่ะ และสามารถเลือกปรับได้ตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มความอิ่มของสีก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถปรับได้นะคะ ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาติ๊กถูกค่ะ จากนั้นถ้าเราอยากจะเพิ่มข้อความเข้าไปอีกนะคะ ให้มาแตะตรงคำว่าข้อความค่ะ ที่เป็นรูปตัวทีนะคะ และพิมพ์ข้อความเข้าไปใหม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นข้อความนี้แล้วกันนะคะ เราสามารถย่อหรือว่าขยายขนาดของข้อความได้นะคะ โดยใช้นิ้วของเราค่ะ จากนั้นค่ะเราก็สามารถเลือกเทมเพลตหรือว่าแม่แบบให้กับข้อความของเราได้นะคะ โดยการที่แตะตรงนี้ออกไปค่ะ และเลือกเทมเพลตได้ตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ จากนั้นเราก็สามารถจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้นะคะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะ และเราก็ยังสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ โดยการที่มาแตะตรงนี้ค่ะ จะเลือกเติมสีก็ได้นะคะ อยู่ที่ไอเดียของแต่ละคนนะคะ หลังจากที่เราค่ะตกแต่งและจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้แล้ว ให้มาติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเพิ่มรูปภาพหรือว่าเพิ่มข้อความเข้าไปใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มรูปภาพเข้าไปอีกหนึ่งรูปภาพแล้วกันค่ะ โดยการที่แตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มรูปภาพค่ะ จากนั้นเลือกรูปภาพที่เรานะคะ อยากจะเพิ่มเข้าไปได้เลยค่ะ ขอเป็นภาพเดิมแล้วกันนะคะ จากนั้นมาแตะตรงคำว่าเพิ่มค่ะ ในส่วนที่เราค่ะเลือกใช้ภาพเดิมเราจะใช้คำสั่ง Copy ก็ได้นะคะ โดยการที่มาแตะตรงนี้ค่ะ สามารถ Copy หรือว่าคัดลอกได้หลายๆภาพนะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการแตะลบออกไปได้ค่ะ ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้นะคะ จากนั้นมาปรับขนาดนะคะ เพิ่มความอิ่มตัวนะคะ ให้กับถ้วยกาแฟของเราได้เลยนะคะ โดยการที่แตะเข้าไปตรงความอิ่มสีค่ะ จากนั้นเพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาติ๊กถูกค่ะ จัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งจัดวางได้ตามใจชอบได้ตามไอเดียของเพื่อนๆได้เลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วพอใจแล้วนะคะ ให้มาแตะตรงคำว่าส่งออกค่ะ จากนั้นแตะตรงคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ
เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ